วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมซุ้มค่ายของโอกไนฟาร์ม โอกไนวังเวียงนะครับกับน้องเสี่ยโอ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมซุ้มค่ายของค่ายโอกไนนะครับ ก็เป็นที่ตั้งก็อยู่ที่วังเวียงนะครับ ที่ตั้งก็อยู่ที่วังเวียง เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์นะครับ
คือว่าที่ฝากมาให้
นี่คน
โอ้ยแม่มันติดมันเลยไหม
ก็เรียกว่าอาจารย์บัตรนะครับ ชื่ออาจารย์บัตรเป็นผู้ดูแลแล้วก็เป็นผู้เลี้ยง
ยาน้ำที่อ่าอาซิเว่นเป็นชุดหน่อยนี้
ไก่ของโอกไนวังเวียง
อันนี้
จะสสำหรับอาจารย์บัตรนี่ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากัน
หมื่น
หลาย ๆ ค่ายที่อาจารย์บัตรได้ไปอยู่ก็ถือว่าสร้างค่ายให้
สามพันหก
ยิ่งใหญ่
สามร้อย
นี่อาจารย์บัตรอาจารย์บัตรทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สบายดีสบายดี
เอออาจารย์บัตรนะครับนี่ เป็นผู้
เก็บกับไก่
ดูแล
ตัวนี้มันหมื่นหก
ชุดเลี้ยงก็เป็น
ตัวนี้หมื่น
ผลิตภัณฑ์ลำปำเนาะ
ลำปั๊มลำปั๊มนะ
เออลำปำลำปำนะ เลี้ยงด้วยผลิตภัณฑ์ลำปำนะชุดเลี้ยง
เจ้าต้องเป็นคนที่
ใส่มาโดดแล้วลำปั๊มใส่มาโดด
เลอ
ใส่มาตลอดไม่ว่า
นี่นี่มัน
เอออาจารย์บัตรบอกใช้มาโดนแล้วนะครับ เป็นยังไงเป็นไงใช้ใช้ลำปำแล้วเป็นไงเอ่อสำหรับ
โอ้กับพามาเขาใส่มันก็ชื่อว่าเห็นผลดีนะ
อ่า
ไก่เขาแข็งแรง
เออ
ตีก็
โอ้ย อันนี้มันจะได้เกะนี่ก็เกะ
เจ็ดยกแป้นยกก็เคยตีไปละ
เออ <laughs> ก็ถือว่าอาจารย์บัตรก็ถือว่าอ่าจะไปเลี้ยงเลี้ยงไปแข่งขันที่ที่เมืองไทยก็ไปได้แชมป์มา
แม่นแม่นได้ใส่มาก็ย้อน
เอ่อตอนตอนตอนนั้นเลี้ยงอยู่
ก็ก็ก็เอาใส่ตัวนี้ก็ใส่ลำปั๊ม
ตอนนั้นเลี้ยงอยู่กับเอ่อ
กับเราคำเราคำ
เอ่อเราคำเราคำนะครับนี่นี่อาจารย์บัตรที่ไป
เราคำน้อยสักคน
ที่ไปได้แชมป์หนึ่งเดียวที่เมืองไทยที่ที่ไก่ทองอินเตอร์เนาะ
แม่นแม่น
เออเนี่ยอาจารย์บัตรเนี่ยนะคนเลี้ยง คนเลี้ยง ที่นำไก่ไปแข่งขันที่ไก่ทองอินเตอร์ แล้วก็เป็นชนะหนึ่งเดียวณเวลานี้นะครับสปปลาว
มีข่อยมีข่อยก็ที่
อ่าขอบใจอาจารย์บัตร เดี๋ยวไปพูดคุยกับเสี่ยโอครับ <laughs> เอา
บ่แม่นแฟนบ่แม่นแฟนพันธุ์แท้เด้อ
เอา <laughs> นี่นี่นี่ผู้ผู้อยู่เบื้องหลังซุ้มค่าย วันนี้ก็มากันนั่นเสียพร <laughs> ก็มาจากนครหลวงเอ่อน้องชายเสือนะครับ มากับเสียพรด้วยก็ถือว่า ส่วนตัวก็รักฮักแพงกัน เดี๋ยวได้พูดคุยกับเสียโอโอกไนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เอาก็นี่เลยนะครับ เสียโอโอกไนวังเวียง โอ้มาดู ผลิตภัณฑ์ลำปำที่ค่ายนี้ใช้นะครับ โอ้แล้วนี่ชุดเลี้ยงนะครับ ชุดเลี้ยง ชุด A18 เอ้ย
เก้าสองหก
โอ้นี่ชุด 926 เอ้ยโอ้มากมายนี่ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ใช้แล้วและยังไม่ได้ใช้ อันนี้อันนี้ก็เรียกว่า อันนี้ว่าร้านร้านร้านขายหรือว่า
ยังไม่ได้แกะเลยสามชุดเนี่ยสามชุดยังไม่ได้แกะเลย
ร้าน ร้านขายหรือว่าค่ายไก่ครับเนี่ยนะโอ้อันนี้เลยครับนี่เลยครับ
ซุ้มไก่
แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้ตัวยงเลยล่ะ
ตัวยงเลยว่าสั้นเอา ในฐานะเป็นแฟนพันธุ์แท้ ผมเองก็เดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์นะครับ มอบเดี๋ยวก็จะสอบถาม เสี่ยโอนะครับ ว่าเป็นไงในการนำใช้ผลิตภัณฑ์ละปำ
โอ้ใส่ดีใส่ดีใส่มาหลายเกือบ20ปีละใส่ผลิตภัณฑ์ลำปำเลยแล้วก็บ่เคยเปลี่ยนใจใส่มาตลอด ถึงยาหยังก็ดีบ่ดีเท่าลำปำดอกใส่มา 25 ปี ตั้งแต่เล่นไก่มาก็ใส่เลย
โอ้ พิสูจน์ด้วยตัวเองเลยมา
ใส่ที่สุดใส่ดีจริงๆ
ทั้งชุดรบชุดเลี้ยง
สุดโดบสุดเดียงก็ลำปำหมด
โอ้ก็เท่าที่เห็นนะโอ้โหอันนี้อันนี้เท่าเท่าที่มาโชว์นะ อยู่ อยู่อยู่ตรงที่ผมมองเห็นไกลๆนู้นก็ยังมีนะนะ
ตั้งแต่สุดกล่องไม้สักไปแหละ
เออตั้งแต่ชุดไหนๆก็ใช้มาหมดแล้วเนาะ
ใช้หมดทุกชุดชุดเล็กชุดใหญ่ชุดอะไรใช้หมด
เออ เออเอา
สุดยอดครับ
โอเค เอาก็ฐานะเดี๋ยวก็ถือว่าเป็นน้องรักนะครับ แต่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ลำปำผมจังโก้ลำปำนะวันนี้ก็ถือโอกาสมาวังเวียง ก็มาเยี่ยมชมชมเอ่อชมซุ้มค่ายก็มอบผลิตภัณฑ์นะครับทั้งชุดรบชุดเลี้ยงถุงแดงนี้ให้กับเสี่ยโอก็ขอบใจขอบใจที่
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ขอบใจที่เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ลำปำนะครับ ถือว่าโอ้ผลิตภัณฑ์ลำปำนั้น มากมายจริง ๆ นะครับ มากมายจริง ๆ โอ้ก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวยง เดี๋ยวถ้า
สุดยอดเลยครับ
บอสกับป๋ามาเดี๋ยวต้องพามาอีกรอบหนึ่งอันนี้ผมมา มามามาก่อนนะครับ ขอบใจขอบใจด้วยนะครับโอเคโอเคเอา
ขอบใจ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 คือกัน